สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่งานกินปลาหมึกยักษ์แล้วนะคะ แต่ว่ามาหาอะไรดื่มกันที่บาร์ค่ะ แล้วก็นี่ สั่งไอ้นี่มากินมาร์ตินี่ค่ะ ร่างกายต้องการแอลกอฮอล์เนาะ คนเยอะค่ะ ที่บาร์ ก็เดี๋ยว พาไปดูที่งานนะคะ ตอนนี้ หิวค่ะ ขอกินอะไรรองท้องไปก่อน อันนี้จะเป็นปินโชนะคะ ที่นี่จะเรียกปินโชนะคะ เวลาเราสั่งพวกเบียร์พวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ นี่ กินกันเบื่อไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้หยิบกินได้เลยอันนี้ ก็แบบเดิมๆอะค่ะ เป็นพวกแฮม เป็นพวก ไส้กรอกอะไรพวกนั้นนะคะ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็เป็นชีส นี่ก็พายทูน่าค่ะ จะวางแบบนี้ค่ะ ให้เราหยิบกินได้เลยเนาะ คนเยอะมากค่ะที่บาร์ เดี๋ยวตามสองหนุ่มเข้าไปค่ะ เพราะว่าเราจะไปหาอะไรดื่มกันต่อค่ะ ชูโรสค่ะ ชูโรส เอา อุ้ยใครอ่ะหล่อจังเลยอ่ะ <laughs> เอ้ย คนเยอะดีไหมคะ งานนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรดื่มกันต่ออ่ะ เมื่อกี้ดื่มไม่พอ ¿Dónde vamos?
Toma algo en algún lado aquí, ya si quieres.
Aquí, vale, dentro.
Aquí fuera, o dentro o fuera. Fuera.
ตามเข้าไป อันนี้เป็นบาร์ที่มาดื่มบ่อยมากเลยนะคะร้านนี้ เนี่ย มาร์ตินี่โรโค นี่เป็นบาร์แบบว่ามาดื่มบ่อยมากร้านนี้ นี่ค่ะ แก้วที่สอง ปินโชค่ะเหมือนเดิม แล้วก็ไอ้นี้ค่ะ ผักดอง งานฟรีค่ะให้เราหยิบกินได้ <laughs> เอา นี่ค่ะข้างในงานนะคะ คนเริ่มเยอะเลย ดูข้างในนู่นสิคะ ก็เดี๋ยว พาไปดูข้างในนะคะ อันนี้นะคะ คนเขากำลัง ซื้อปลาหมึก นี่จะเป็น พายทูน่าค่ะ เยอะไหมคะ โอ้ยปลาหมึกนิดเดียวเองค่ะนี่ ให้น้อยค่ะปีนี้ไม่ได้เรื่องเลย โห มัน ไม่เหมือนกับปีผ่านๆมาค่ะเพราะว่าเขา จัดไม่ค่อยโอนะคะปีนี้ไม่ใหญ่โตแล้วก็ปลาหมึก ไม่รู้สิมันเหมือนยังไงก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ คนเต็มเลยเริ่มกินกันแล้วค่ะ โอ้ยดูสิคะ ของกินทั้งนั้นเลยอ่ะ มีดนตรีด้วยแถวโน้นค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ เนาะแต่ว่ามันเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ ไม่ โอ้ยปลาหมึกให้น้อยอะค่ะน้อยจริงๆเลย ก็เดี๋ยว ประมาณสักช่วงบ่ายสองค่ะเดี๋ยวมากินกันแล้วค่ะ นี่เป็นตั๋ว นะคะ empanada แล้วก็ pulpo จานนึงค่ะ นี่เป็นขนมปังนะคะ ถุงขนมปังแล้วก็ pulpo empanada มาให้ค่ะ หนังสือเป็นยังไงวะเนี่ย Yes mío.
Mira el mío.
Vale.
Qué poquito.
Espera, espera.
No, no puedo más, Ro. Lleva todo ese plato.
ไปหาที่กินกันค่ะ หน่อยเดียวอ่ะ ไม่เยอะเลย
Unha vez máis, damos a benvida ao público que está chegando a esta carpa onde está a celebrar a 27 edición desta Festa do Pobo da Ría de Ricardo. Procuramos non queden na entrada, sigan hasta o fondo, porque hai máis postos de servicio, máis postos de venta. Non esperen. A fila non é na entrada. Poden seguir pa diante, en todos os postos serán ben atendidos. Gracias.
นี่ค่ะได้มาแล้ว แล้วก็เป็นไวน์นะคะไวน์เขาจะใส่อันนี้มาให้ถ้วยนี่ค่ะ เป็นไวน์ขาวนะคะ เติมได้ตลอดค่ะ แล้วก็ เอมปานาดาค่ะ ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลย เดี๋ยวขอกินปลาหมึกก่อนนะคะ เนี่ยในถุงมันจะมีขนมปังมาให้นะคะ เดี๋ยวเอาขนมปังไปให้พวกนกพิราบมันกิน ไม้จิ้มฟัน นิดเดียวเองอ่ะต้อง10 เหรียญน่ะไม่ดีเลยอ่ะ แต่ว่าอร่อยนะคะ นี่ค่ะ
Para todo o público que está chegando a esta carpa, sigan hasta o fondo, todos os postos lles atenderán. Sigan ao final, hai postos
ไอ้ตรงนี้จะเป็นปาตาตัส มันฝรั่งค่ะ
Gracias.
Único por dos, vamos, por uno. Una, diría, no lo pediría, pero
แต่พูดถึงว่ามันไม่เยอะนะแต่มันก็อิ่มนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเขาจะมีไอบีโนเนี่ยค่ะไวน์เนี่ย มาเติมให้ตลอดแล้วค่ะ โอ้จะกินหมดไหมเนี่ย นี่มันเป็นไส้ปลาหมึกนะคะ ไม่เดี๋ยวเปิดให้ดูแมว ไส้ปลาหมึกอ่ะ ว้าว
Carol, Carol, por esa no. Carol, por esta.
อ๋อ มาดิโก้ คอมิโก้ Muy rico, rico. No, no, no. อ่ะ จับกล้องเราไปเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวกินเสร็จนะถ้วยเนี่ยเราเอากลับบ้านด้วย เอากลับไปทุกปีค่ะ มีเต็มเลยที่บ้านค่ะ
Sabe a quemado el pulpo.
ไอ้แก้ว ไอ้ถ้วยบีโนด้วยค่ะ โอ้
Hay que escurrir por todos lados. No, no, no.
คนเยอะมากค่ะงานนี้
De novo, damos a benvida a todo o público que está chegando a esta carpa onde estamos a celebrar a
กินอิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ออยมานั่งพักขาเพราะว่ายืนกิน
Chirra.
โอ้ยจะอ้วก
ผู้หญิง ผู้หญิงสวย
Gracias.
Pulpo muy rico. No, no. Tengo vergüenza. I'm shy.
Bueno. ¿Qué tal el pulpo?
Este año no muy bien, estaba un poco quemado.
เขาบอกว่าปีเนี้ยมันไม่ค่อยดี เพราะว่าไอ้ปลาหมึกอะมันมีกลิ่นไหม้
Porque no lo hizo la gente del pueblo este año. Este año fue hecho por una, no sé, unos cocineros profesionales muy mal.
เพราะว่าเขาปีเนี้ยค่ะเขาเปลี่ยนแต่ก่อนนะคะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพวกเราทำกันเองอะค่ะ แต่ว่าปีเนี้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นพวกบาร์จัดทำอะค่ะก็เลยไม่โอเนาะ
A ver, le preguntamos a un amigo nuestro.
Mira.
Pedro.
Pedro.
Maní, maní.
Dime, ¿qué tal el
¿Qué tal el pulpo?
El pulpo?
Habla aquí con los medios audiovisuales.
Dime.
Dile a la cámara.
Buenas tardes.
Ahí, mira, ahí, al puntito.
¿Qué tal?
¿Qué tal el pulpo?
Muy mal, muy mal.
Muy mal, ¿eh?
Poco, muy duro.
Quemado.
Y quemado, se había quemado.
Quemado, no quemado, Quemado.
Quemao, no.
เขาบอกว่า
Tenemos hambre.
ปีเนี้ยมันไม่ดีเลย เพราะว่ามันมีกลิ่นไหม้อะค่ะของปลาหมึกเนาะปีนี้ไม่ดีเลย
Estamos esperando a las 8 para comer sardinas en Cervás y matar el hambre.
Sardinas en Cervás.
แล้วก็มันจะมีงานกินปลาซาดีนอีกนะคะที่หมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวก็จะไปอีก
Oh.
เอา
Tío, un abrazo.
เจอเพื่อนค่ะ
Vi a tu hermano, joder, vi a tu hermano, le pregunté por ti, que yo trabajo en la facultad ahí.
ก็เดี๋ยวประมาณช่วง
Ahora le pregunté, qué cabrón, pues le pregunté el otro día por ti.
2 ทุ่มอะจะไป กิน
Oye, te pregunto a Almeida por mí. Y ya me contó que tenías la mujer que había ido para Tailandia. Para que veas que estoy al corriente, joder.
ช่วงนี้อะช่วงหน้าร้อนนะคะที่นี่มันจะมีงานอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยค่ะ
En Irlanda estuve.
มีกินมีกินมีกินเดี๋ยวก็ดื่มกินดื่มกินดื่มอย่างเงี้ยค่ะ
Sí, aquí
¿Qué más? อิ่มมาก
Hombre, bueno, hacemos cada una, sí, señor. Eric, José Ramón también, mi amigo.
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะว่าเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้มันจะประมาณ
Siempre, siempre.
เกือบจะบ่าย 3 โมงเย็นแล้วค่ะ
Ya lo sé. Pero siempre está igual, joder, siempre está igual.
โอเค เดี๋ยวไปดูอะไรเรื่อยๆนะคะ
Está loco. Qué tío.
ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาดื่มกาแฟนะคะ โอ้ยแดดเริ่มออกแล้วค่ะ แล้วมันร้อนอะง่วงนอนมาก ดื่มไปสองแก้วค่ะ แล้วก็ดื่มไวน์สองแก้วได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนค่ะ เพราะว่าหนีออกจากงาน เพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะมาก ขึ้นไปดื่มข้างบนค่ะ
Claro, que mi mujer ya sabía yo que iba a llamar. Hola.